ถ่ายรูปด้านหน้าไหมครับ หรือว่าเอาตรงนี้ พร้อมครับหนึ่งสองขอบคุณครับพร้อมครับหนึ่งสอง โดยที่นะครับซ้าย ขอบคุณครับ
ถึงนะลูกคิดถึงลูกคิดถึงมากเลย รักกัน เจ๊รอ เออ หนูเก่งมากเลย ดีค่ะเอาไว้ดาวสวยจัง บอกเบาๆแม่ คิดถึงนะ แม่รถมา เมื่อวานมาแล้ว อยู่แค่ดอนเมืองรถติดรถมันติด
เราเลยไปดูงาน
ขอบคุณมาก
เสียใจด้วยนะ สวัสดีครับธนา สวัสดีครับ อยู่ชายแดนนะ
คุณพ่อสมศักดิ์ คุณพ่อสม
ก่อนเลยนะคะหนึ่งรูปครับผมก่อนเลยนะคะหนึ่งรูปครับผม
สยามบรมราชกุมารี และพระราชทานพวงมาลาประกอบศพนายสมศักดิ์สมบูรณ์ โดยนายธีรวัฒน์สุจริตกุลผู้แทนพระองค์เป็นพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ วันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 10 แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความเคารพ เพื่อร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษคุณพ่อสมศักดิ์สมบูรณ์ในเวลา 16 นาฬิกาและฌาปนสถานวัดเกตสยามบรมราชกุมารี และพระราชทานพวงมาลาประกอบศพนายสมศักดิ์สมบูรณ์ โดยนายธีรวัฒน์สุจริตกุลผู้แทนพระองค์เป็นพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ วันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 10 แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความเคารพ เพื่อร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษคุณพ่อสมศักดิ์สมบูรณ์ในเวลา 16 นาฬิกาและฌาปนสถานวัดเกต นะครับ ซึ่ง ในนามเจ้าภาพขอขอบพระคุณท่านที่มาร่วมงานท่านที่ได้กรุณาส่งพวงหรีดมาแสดงความไว้อาลัย ทุกท่านนะครับด้วยความเคารพลูกหลานอาจจะ ต้อนรับดูแลทุกท่านไม่ทั่วถึง ครอบครัวทุกคนกราบขอ
ขอบคุณนะสวัสดีครับ พี่เองก็ได้ให้พี่ก็ได้ ขอบคุณมากนะ พ่อจำได้ไหมเคยพาพ่อไปโรงพยาบาลด้วยนะ อ้าวคนละ ดีค่ะ ค่ะ ดีค่ะเสียใจด้วยค่ะ
มาเราก็ได้มาแสดงพระธรรมเทศนาในการครับขอเรียนท่านผู้ร่วมงานได้ทราบตามนี้ครับ ประธานผู้บริหารบริษัทไทยอิสระ จุดธูปเทียนหน้าเครื่องพระธรรมพระท่านที่สามีเชิญคุณต่อศักดิ์ฉายาศรีวงศ์กรรมการผู้บริหารไทย FD จำกัดจุดธูปหน้าเครื่องตั้งศพเพื่อบอกกล่าวผู้วิญญาณผู้วายชนครับ
แต่เมื่อวานน้องนิดบอกแล้วว่าหนูว่าไปเขตกับ
ก่อนครับ หนึ่งรูปครับผมหนึ่งสองครับ
สิ่งประสงค์เรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับต่อไปจะเริ่มประกอบพิธีทางศาสนา ขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพในวันนี้ คุณสมบูรณ์พัฒนรัตน์เจริญกรรมการ สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
วางไว้ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ มัชฌะปมาทฐานา เวระ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย มเยภาโสโหติอเวเคโกโหติเยวะปนะสมิงสมเย
อัญเย
ปิอาธิปติจะสมุปานา
รูปิโนธัมมา
อิเมธัมมากุศล ปัญจขันธา
รูป
ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโท
สายโยมตามขวาครับ แล้วก็นั่งประนมมือนะครับพระคุณเจ้าจากที่สารภาพครับ
โร อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ขอขอบคุณ ผู้แทนเจ้าภาพทั้งสี่ท่านนะครับคุณโน้ตเชิญยิ้มคุณยิ่งยงยอดบัวงามคุณตูมตามเชิญยิ้ม และคุณมนัสใจประทุมครับ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส
สตุ
มาเต
ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวา
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มังปะทัง
ก็ จะมาในฐานะเป็นพระสงฆ์ก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน ตัวพิธีกรรม มีผลต่อความรู้สึก มันทำให้มีความรู้สึกว่าเป็น เหมือนขลังขึ้น
ทินาสังฆมิสุปฏิทิตาทีคราตังหิตายาสถานโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานปูชา กตังอุรารังวรัญจะภิกขุนมนุปทินังตุมเม